แล้วคุณล่ะครับ
ชอบที
ทำอะไรครับเนี่ย ถึงว่าความเป็น father กับลูกอะเนาะ มาแล้วครับกับข้าวของเขา เป็นไงบ้างครับความรู้สึกตัวเองกับข้าว
ผมสั่ง
หน้าตา
คุณหุบปากไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพราะกูไม่รู้พวกพวกมึงสั่งสองอย่างไอ้สัส
กูบอกคนละสองอย่าง
อืม
ป่วย
คุณกินไปให้ไอเต้รวยช่วงเนี้ย
แต่กูกิน กูกินนี้หมดกูอิ่มแล้วเนี่ย
ไม่เห็นตอนที่เนี่ยแม่อาจารย์เลสด่านั่นปะไอหัวเหลืองอ่ะ
จันเลสแล้วนะ
อืม
ด่าใครวะ
ด่าไอหัวเหลืองที่ในเรื่องของยายป่า
雷の呼吸。霹靂一閃。
อ๋อไอ้ไอ้เป็นนี่รู้ดู
มันเนี่ย
กูยังชอบอ่ะจันเลสละ
แต่มึงชอบเองซิงสึไม่ใช่ไหม
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนไอ้หน่วยไอ้เนี่ยกูชอบ
กูแก่ตายในมุมมองของกูไปเถอะ ถ้ามึงไม่สนใจกูเรื่องมันก็จบไปนานแล้ว มึงคิดว่ามึงฆ่ากูได้เหรอ ถ้าให้ตายเถอะ ไม่มีใครก็เคยบอกกันเลยว่ามึงฆ่าตำนานไม่ได้ หน่วยไง
นนท์ไหน
ไอ้หน่วยอะ
อืม
ด่าเซฟทำไม
เอ้ามันหัวขี้วายวายอ่ะ
何やつれた顔して見せたんだよ。
เป็นอะไรของมึง
ไม่มีอะไร ต่อแล้ว
S S A A S M R
หืม
A S M R
เอสแหละ
A S M R
หืม
ที่กินเข้าไปมันมีเสียง
ไม่นะ หืม ไม่อะไรไม่กินแล้วของแม่มึงอะ
กินเสร็จปุ๊บกูจะวางของกูไว้มึงแล้วกูจะเอาของมึงสาดลงไปตรงนี้ เอาไหม
เต้มึงกินจุ้งนะ
นี่ของที่สั่งก็ครบแล้วนะครับ แต่คนนี้ไม่ไหวแล้วครับ ทำไมยังไม่ไหวครับ
เพราะผมตื้นตันที่คุณจะจ่ายให้ผมครับ
โอ้ยเหี้ยกูไม่มีตังค์จริงนะเนี่ย แล้วคุณล่ะครับ
ชอบที
สลัดของคุณเต้เหลืออยู่ครับ ไม่กินนะครับ อ้าวเหี้ยนี่ที่ผาย ป้าเหมือน คิดซะว่าเหมือนกะเพราร้านยายแห้งกันนะครับ
กะเพราใจแห้ง
ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะครับ ผมถล่มไปเยอะแล้ว เหลืออยู่คนคนเดียวที่ยังไม่ได้กิน กะเพรานะครับ ไม่ได้จะกินครับ ฮะ
ครับผม
อย่ามัดอย่ามัดอย่ามัด อย่ามัดหืม
อร่อย
เหรอ มึงจะสั่งกะเพราทำไมงั้นเนี่ย เอ้า <laughs> ของมันนะน่ะ
อ๋อแต่
กินไปเลยกินไปเลย
<laughs> โคตรจังไรเขามันอุตส่าห์เหลือของมันไหมนะนะตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะครับ
สองสองร้อยหารสาม
กำลังคิดตังค์เลยครับ
สองร้อยหารสามหกสิบหกบาท
เออ
ไม่ใช่เจ็ดสิบ
เออ
ร้อยห้า
กูบอกหกสิบกูมาบอกมาหกสิบกว่าบาทกูพูดอยู่
ร้อยห้าสิบบวกหกหก
อืม
สองร้อยสิบหก
อืม
สองร้อยสิบหกแล้วก็น้ำอีกยี่สิบ กูต้องออกสองร้อยสามสิบหกบาท เป็นน้ำสองขวดนี่ไหวเฮีย
อืมน้ำสองขวด
สองร้อยห้าสิบบาท
อืม เอ๊ะ <coughs> กะเพราไม่ให้กินไม่กินมึงนี่นะ ทำไมคุณต้องโกนหนวดด้วยครับช่วงนี้โกนเขาครับ
ก็เหมือนคนที่ต้องตัดทางลาออก
ไป อย่าแถนะครับ คนโตแล้วนะ อ้าวตอนนี้ก็ถึงตรงตะข่ายเพื่อนนอนแล้วนะครับ แต่ยังไม่นอนนะครับดูครับดูความสนของเด็กน้อยคนนี้ กู
อ้าว
อย่ามาอย่ามาอย่ามา ทำอะไรครับเนี่ย
ชอบสี
โอ้ อืมอืมก็เนี่ยตะข่ายไว้นอนนะ ข้อแนะนำนะครับตรงนี้นอนได้ครั้งละหนึ่งคนนะครับถ้านอนมากกว่านี้ขาดครับ เอาตีกูถีกูทำเพี้ยเนี่ยฮะ ไอ้วง เอา อืมอืม อืมขาดให้มันขาดไปซะ แหมที่คนหนึ่งแหมเลี้ยงอย่างดีครัวเกย <laughs> ยังว่าความเป็น father กับลูกอะเนาะ อย่า ไปแล้วไอ้สัส เดี๋ยวมันขาด
อะไร ไอ้ก๊อฟ
ครับผมมีอะไรครับ
เดี๋ยวพัง
อะไรของมึงเนี่ยฮะ ตอนที่มาครั้งที่แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ก็สบายดีมากับท่านผู้นั้นพากูไปกินอะไรเอากาแฟมอคค่า
อ๋อ เขาเลี้ยงมึงไหมครับ
ไม่เลี้ยงกูเลี้ยงมัน
<laughs> แล้วให้มันมาตะขี้เกลืออะไรครับ
ก็มันพากูมากูก็เลี้ยงมัน
โอ้แล้วที่กูล่ะครับ
อ๋อมึงไม่ได้พากูมามึงหนีกูมา ขับรถเที่ยอะไรไกลใช่ปะ
จำไว้มึงไงสัตว์ชิบหาย
เอ้า กูเลี้ยงน้ำมึงแล้ววันเนี้ย
ที่อีกคนนึงมึงเลี้ยงอย่างดีที่กูให้กูออก
กูเลี้ยง
มึงจังไรคนจริงๆ จังไรคนนะมึงเนี่ยฮะ ไม่รักเพื่อนมึงไงฮะมึงรักแต่คนนั้นน่ะ
ไอ้สไต
คิดว่ายังไงบ้างครับกับคำตอบเมื่อกี้นี้
มึงใช้หนี้กูด้วย
背筋伸ばし。
สัตว์ อ่ะ อืม อย่ามัดอย่ามัด
อย่าเพิ่งปีด
เป็นหนี้เขายังบ่นในมึงอะฮะปล่อยเน็ตเขามั่ง ไม่ต้องแอคนะ
ถ่ายวิดีโอหรือรูปภาพ
ดูภาพดูภาพ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
ฮะสปอนเซอร์ใช่ไหมครับ
สปอนเซอร์ รถมึงขาย
ไม่หายแล้วครับ อย่ามัดนะครับ
ก็เห็นไม้ลงน้ำเลยแบบซื้อมาเท่าไหร่
<laughs> ซื้อมาแพงอยู่
คุณสูญเสียไปเท่าไหร่กับเกมนี้
ไม่เคยเติมเลยครับ
ใช่ป่ะครับ
ครับผม
ผมไม่เห็นคุณสายฟรี
ครับผมผมเป็นคนสายประหยัดครับสมถะคนผมผมครับ
สมถะยังมาจากอะไร
ฮะ อะไรกูรู้มึงคิดอะไรอยู่ไอ้วง
กู
โอ้โห อะไรเป็นไรครับ
หลัง